ครับข้อที่ สามสิบสอง นะครับ หม้อแปลงไฟฟ้าซึ่งใช้ไฟฟ้า สองร้อย โวลต์ มีขดลวดปฐมภูมิ หนึ่งร้อย รอบ ถ้าต้องการให้หม้อแปลงนี้สามารถจ่ายไฟ สามพัน โวลต์ ขดลวดทุติยภูมิ ต้องมีจำนวนรอบเท่าใดนะครับ ครับเราก็มาดูวิธี ทำกันเลยนะครับ จากโจทย์นะครับตรงนี้ เขากำหนดให้นะครับ ก็คือหม้อแปลงนะครับมี ใช้ไฟนะครับ สองร้อย โวลต์นะครับ ตรงนี้ก็คือ V ความต่างศักย์ของ ขดลวดปฐมภูมินะครับ ตรงนี้ ก็คือ วี หนึ่ง นะครับ เท่ากับ สองร้อย โวลต์นะครับ และมีขดลวดปฐมภูมินะครับ ก็คือตัว N นะครับ เอ็น หนึ่ง นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อย รอบนะครับ จากนั้นถ้าต้องการให้หม้อแปลงนี้จ่ายไฟ สามพัน โวลต์นะครับ ก็คือ ความต่างศักย์นะครับ ทุติยภูมินะครับ ตรงนี้ ก็คือ วี สอง นะครับ เท่ากับ สามพัน โวลต์นะครับ เขาถามว่าขดลวดทุติยภูมิ นะครับ ก็คือ เอ็น สอง นะครับ เท่ากับ เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เขาให้หานะครับ เราก็จะหานะครับจาก สูตรนะครับ ก็คือ วี หนึ่ง ส่วนด้วย วี สอง นะครับ เท่ากับ เอ็น หนึ่ง นะครับ ส่วนด้วย เอ็น สอง นะครับ จากนั้นก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ วี หนึ่ง เท่ากับ สองร้อย นะครับ ส่วนด้วย วี สอง เท่ากับ สามพัน นะครับ เท่ากับ เอ็น หนึ่ง นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ ส่วนด้วย เอ็น สอง นะครับ เขาให้หานะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ ย้ายข้างนะครับ เพื่อให้มันคูณหาง่ายๆนะครับ เราก็จะได้เป็น เอ็น สอง นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ คูณอยู่กับ สาม พัน นะครับ หารด้วย สองร้อย นะครับ ตรงนี้ ก็ง่ายๆครับ ตรงนี้ ศูนย์ตัดศูนย์นะครับ ตรงนี้ ตัดอย่างละง่ายๆนะครับ ศูนย์อย่างละตัวพอนะครับ ตรงนี้เราก็จะตัดนะครับ สิบ หารกับสองก็จะเหลือ ห้า นะครับ ห้าคูณ สามร้อย นะครับ ห้าคูณสามร้อย นะครับ ก็จะเหลือ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หน่วยเป็น รอบนะครับ ก็คือขดลวดทุติยภูมิ จะต้องมีจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย รอบนั่นเองนะครับ เราจะตอบข้อที่ สองครับ